พักลี่เอ็กลุงไก่ยูริ พักลี่เอ็กลุงไก่ยูริสี่คนละเห็นไหม
แล้วพี่ชายจะไปขึ้นเกาะไหมเนี่ย
เห็น
หรอพี่ชายเสื้อม่วง ใช่ครับ
ว่าว่า
ไอ้เกาะใหม่นี่มันขึ้นยากปะ
ไม่ยากไม่ยาก
ใช่เหรอ
มีรถถังด้วย มีรถถังด้วยครับ ไอ้เฮียนี่ stream snipe สัตว์
เอ้า สวัสดีครับลุง
มึง stream snipe
stream snipe อะไร
ยุไอ้โดนไอ้โดน
ไม่ใช่ก็อยาก
เฮ้ยไอ้เฮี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 ยโอชา stream snipe สัตว์มึงดูดิตั้ม เนี่ยมันเดินขึ้นมาเลยเนี่ยไอ้เฮีย
มันมันวิ่งมาถามกูว่าขึ้นเกาะยากไหมพี่ชายอย่างเงี้ยไอ้ตั้ม
แหยมแหยมแหยม
สวัสดีครับพี่
ใส่ฉลาม
สไลด์สไลด์สไลด์ชัวร์สไลด์ชัวร์
สไลด์อะไรครับพี่อ้ออ้อ
เหี้ยบังเอิญจัดบังเอิญจัด
อยู่ดีมันวิ่งมาถามกูว่าเกาะขึ้นขึ้นยากไหมเกาะใหม่อะหน้ากูเหมือนคนขึ้นเกาะอะฮะ
เอ้าก็พี่มาตรงก็พี่มารับเกตตรงเกาะจะให้
เอ้ากูก็รับเกรดเอเฉยก็ได้
ลงไปก่อนเลยลุงมุ่งไปก่อนเลยลงไปก่อนเลย
ผมก็
ไม่มันต้องตอบคำถามไม่ใช่กูตอบไม่เป็น
ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบ
ไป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 
อย่าอย่าไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปมันไม่งั้นล่วงลุงอย่าเพิ่งไปรอทีละคนทีละคนเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวเออเข้าแถวเข้าแถว ไปไป
หรอพี่ครับ พี่เตียนยามเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลุงใจเย็นลุงลุงใจเย็นไอ้แจ๊ค โอเค ลุงรอก่อนลุงไม่ต้องใส่หน้ากากไม่ต้องใส่หน้ากาก
เอาเหรอกูใส่ไปแล้วอ่ะอันนึง
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ รอก่อน
โคตรชิว
ลุงไม่รอเพื่อนเราครบครบ
เหมือนเดินดีเวอร์เหมือนเดินอยู่ดีเวอร์
ไอ้แจ๊คไอ้แจ๊คไอ้แจ๊ค
เหมือนเดินอยู่ดีเวอร์ไอ้เหี้ย
ไป รอก่อนรอก่อนโอเค เฮ้ยใหญ่เดี๋ยวโดน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ลุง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 เหยียบไปหน่อยครับลุง
หยบสุดแล้วเนี่ยกูอยู่ติดขอบแล้วไอ้เหี้ย
โอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ ดูเพื่อน เพื่อนผ่าน
อีอูอาอาแทงแทงโอละแบงแบง
เอามาเลยโดดมาได้เลยไม่โดนไม่โดนพี่ไม่โดนพี่โดดมาได้เลย ไปดิหย่อย
อ่ะมันบัง
เออไปแล้วหนึ่งเฮ้ยเหี้ยดูพี่โดนไปแล้ว
กูไม่ได้นี่นานแล้วอ่ะไอ้สัส
ลุงไหวลุงเก่งอยู่แล้ว
เนิร์กมึงโดดมาไม่ห่วงชีวิตพี่มึงเลย
มันไม่ตกอยู่แล้วพี่กั้ว
ไปดิ ไปดิ
เอ้า
รอคาราไปก่อน
ยิงผมทำไมอ่ะ
เอ้า แล้วใครยิงมันน่ะ
ช่องกลาง
ด้วยกันนะ
จ้าเอตัวเอง
เฮ้ยเหี้ยกลัวกลัวกลัวไอ้ตั้มไปแจมยิงมาทำไมสงสารมันนี่เหี้ย
ตอนเก็บพี่ตอนเก็บพี่
เอ้ยเอ้ยแจ็คกูบอกให้ไอ้เหี้ยไปตัวโลกเลยไปอ่ะไอ้เหี้ยไม่ผ่านสักรอบไอ้เหี้ยไปตัวโลกเลยตัวโลก
ไปสู้ๆเพื่อน
ไอ้ไปดีๆนะมึงอ่ะไอ้เหี้ย
พี่ไม่เหลือแค่นี้อ่ะพี่พี่ตีตกหมดเลยอ่ะที่เหลือ
จะตกไปสองคนมั้ง
โอ้แล้วเหลือกันแค่นี้พี่
พี่ตีพี่เอเวอู้
ใช่หรอ
ปีครับ
ไอ้ไม่ทำอะไรอ่ะ
เออบอกว่ากูก็กลัวอะไร
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
พูดเล่นพี่พูดเล่นพี่
มึงโทรมันมึงโทรหามัน
ไปแต่วันนี้ไปวันนี้มันบอกมันบอกเลยว่า
มันยืนมันยืนเงียบแล้วมันก็ต่อหลังเรื่อยๆพี่
อ้าวลุงทอมไปแล้ว
ไม่อย่าอย่า
ทอมนี่ไม่มีอะไรพัฒนาจริงๆนะลุงทอมเนี่ย
เลยก็เดินเลย
ดีโชว์ไปพี่
พี่ตีเมื่อวานเวทบอกว่ามันขึ้นหกตกหนึ่งจริงเหรอพี่มันขึ้นกับพี่อ่ะบอกผมเงี้ย บอกว่ามันขึ้นหกตกหนึ่งนะบอกว่า
ไอ้เหี้ยขึ้นหกตกหกกันทีเหี้ยไอ้เหี้ยร้อง
คำพูดไอ้เฮียไอ้เฮียเนิร์กนี่เหมือนไอ้หน่วยเป๊ะเลยนะไอ้สัตว์วิธีการหัวล้อวิธีการทำเฮียอะไรแบบเหมือนทุกอย่างเลยนะไอ้สัตว์
ตัวหายเวทดิถ้าไม่มาคือลุงไม่แล้วนะ
ไปไปไหน เข้ามาดิ
ได้เซิร์ชหายไปไหนเนี่ย
เออ
เข้ามาเข้ามาพี่ตีตาม
เออ
โอเคโอเค
ถอยไปก่อน
ไม่บอกต่อคิวอยู่ครับพี่
โดดไปโดดกลับยังได้อ่ะชีวิตกูอ่ะ
ต่อคิวเหี้ยอะไร ต่อคิวเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยเซิร์ชหายไปไหน
อะไร
ยืนคุยกันอยู่ตรงนู้น
ไอ้เซิร์ฟหาย
รออยู่ไอ้สัตว์มันกำลังเข้ามา
โอเคโชคดีโชคดีไอ้เหี้ย
จับไอ้พวกเหี้ยนี่เข้าไป training ดิไอ้สัตว์ไอ้พวกฟาร์มเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เวทไอ้สัตว์ถ้ามึงทำไม่ได้นะไอ้เหี้ย
มันมันบอกมันได้อยู่
ไอ้เว็บได้ยินปะมึงได้ยินปะไอ้ไอ้ชี้อันนี้ไอ้ชี้แจ็คกูขอละไอ้แจ็ค
มันโดดได้เนี่ยมันยืนได้มันยืนได้
ไอ้เปิดมา
กระโดดกระโดดแล้วสไลด์กระโดดแล้วสไลด์กระโดดแล้วสไลด์
เปิดมา
กระโดดแล้วสไลด์ดิ
มึงไม่กระโดดจริงนะไอ้สัตว์
กระโดดแล้วสไลด์ดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ใครยิงใครยิงมันอ่ะ
ไอ้เซิร์ฟ
ใครยิงอ่ะ
ไอ้เซิร์ฟยิงไอ้เหี้ยเซิร์ฟยิง
เฮียจัดเฮียจัด
โอ้โหจริงๆด้วย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟ
จริงๆด้วย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเหี้ยจริงอันเนี้ยไอ้เซิร์ฟ
เหี้ยเซิร์ฟเครียดจริงไอ้สัตว์
ไอ้เซิร์ฟไม่ทำอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยมึงยิงไอ้เบิร์ดเลยนะไอ้เหี้ยเซิร์กไอ้สัตว์
เออมันทำแบบนี้อะเซิร์ฟ
เอาขิงอ่ะเอาขิงอ่ะเขากดดันผมอ่ะลุงเขาอันไม่แฟร์
ไอ้เหี้ยแล้วมึงถึงขั้นยิงเลยเหรอมึงถึงขั้นยิงเลยเหรอ
เขาไม่แฟร์แกเขาอยู่หน้า
แล้วเขายิงมึงป่ะไอ้เหี้ย
เขากดดันด้วยคำพูดเขากดดันด้วยคำพูดห้ามกดดันห้ามกดดัน
กดดันเหี้ยอะไรสัตว์
ลุงว่าไง
กูอะของจริงเลยแกก็พูดอ่ะ
เหลือมาคนเดียว
ปล่อยมัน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 ตายไม่สนุก
โอเคโอเค
ต้องทรมานก่อนเดี๋ยวมันจะตกตาย
แต่แต่ต่อไปยากยากกว่าเดิม
ไอ้เหี้ยเซิร์กเขาไม่เดินกันแบบนั้นไอ้โง่มึงมีสมองไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เก่งไปก่อนดิ
ขามันสั่นขามันสั่น
มึงอยากโดนยิงป่ะเซิร์ก
ลุงขอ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 ผมไม่ทำนะแล้วขอขอลุงลุงผมไม่มีตังค์สองแสนอ่ะ
มึงมองหน้ากูดิมึงมองหน้าก่อนดิ
ขอขอครับลุงขอละขอละขอ ผมขอไปดีๆครับลุง
ไอ้แจ็คจะยิงมึงแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
แจ็คจะยิงมึง
กูไม่มีตังค์จะไม่ขึ้นอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูสาดเนียนแจ็คขอแจ็คแจ็คขอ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 แจ็คแจ็คแจ็ค
หมวดที่หนึ่งหมวดที่หนึ่งหมวดที่หนึ่งแล้วกระโดด
ขอขอจริงจริงจริง
หมวดที่หนึ่ง
กระโดดมาดิโง่
มึงก็เร็วดิหมวดที่หนึ่งแล้วกระโดดเอออ่ะไปข้างบนขึ้นไป
ไปไป
ใจคนเราจะยาก
ไปขึ้นไปก่อนดิไปเด็กๆขึ้นไปดิสัตว์แจ็คขึ้นไปโชว์ดิ
โอ้มันเดินดีดีเบอร์อ่ะจริงชีวิตเนี้ยอะไรฟีลลิ่งอ่ะ
ใช่ปะโอเคแจ็คเลือกเอาแจ็คมึงเลือกเอามึงเลือกเอา
ขวามือแจ็คขวามือขวาสุด
ลุงรู้ได้ไงอ่ะลุงรู้ได้ไงอ่ะ
ไปก่อนเลยมึงไปยิงคนอื่นท่วงไปก่อนเลย
อะไรกูไม่ยิงใคร
เมื่อกี้มึงยิงน้าไปไอ้เวน
ลุงรู้ได้ไงอ่ะ
ทำไมเขาลงลูกขวา
เราไม่บอก
เออแต่ติดเด็กแล้วพี่
อันนี้กูเคยกระโดดอยู่ไอ้สัตว์
อันสองก็ได้เนี่ยเอ้า
อันสองก็ได้
อันสองได้เหรอ
งงว่าทำไมลงอันขวากันลงแต่อันกลาง
ไอ้ขวาก็ลงได้ไง
อาจารย์นี่เซียนเกาะนะอาจารย์เนี่ยอาจารย์
เฮ้ยแล้วใครลงไปเลยอ่ะ
อันที่หนึ่งนะเว้ย
ใครลงไปเลยอ่ะใครลงไปเลยอ่ะ
พี่กลัว
มีคนลงไปเลยอ่ะ
พี่กลัว
ไอ้แสงลงอันที่หนึ่งเซิร์ฟเพื่อน
อันหนึ่งพี่ต้องลองเช็คอันหนึ่ง
ใช่ใช่อันหนึ่งก็รอดอันหนึ่งก็รอด
เอ้า
อุ้ย
เอ้า
เนี่ยกูบอกแล้ว
มีคนไปด้วยอ่ะ
เอ้าแล้วทำไม
คนไปไม่ได้
ไม่พี่แล้วผมรอดมาได้ไงอ่ะ
เออบางคนก็รอดบางคนก็ไม่รอด
ไง
ไปไปได้แต่ต้องกด
แล้วใคร
ค้างไว้
ใครขึ้นบนไดมาแล้วมึงตกว่าโคตรโง่ไอ้เหี้ยเหลือกี่คนเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เหลือแค่นี้เนี่ยไอ้สัตว์
เหลือแค่เนี้ย
ไปไปไป
อันนี้อ่ะอันเนี้ยอ่ะ
เดี๋ยวจะสิบ
กูกูอยากเห็นนะกูไม่อยากโดดตอนนี้กูอยากเห็น
ไม่ไม่ไม่พี่ติตรงนี้ไปไงอ่ะ
เออ
ขวา
อาจารย์
มันยากจัดเลยเหรอเฮ้ย
ง่ายจัดง่ายจัดอันนี้ง่ายสุด
ลุงมีนอกรอบปะเนี่ย
ขวาสุด
นอกรอบไปเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
กูวิ่งไปเลยกูวิ่งไปเลย
แล้ว เราจะไปเราจะไปเออัดตรงนั้นได้เหรอ
ลุงเซียนจัดเลย
ไปไปไอ้แจ็คอะไอ้แจ็คจาก
เกือบตกแล้วไอ้บอยสัตว์
ผมอยู่ลุง
ไปดิ ไอ้ก๊อฟไป
ไปน้องรักไอ้ไอ้ไปไป
ไอ้ไปไอ้ไปมึงห้ามสไลด์นะมึงห้ามวิ่งด้วย
ไอ้เบสไปจอไอ้เบสไปจอ
โอเคปล่อย W อะแค่ปล่อย W อะ
พี่ต่อยเองไอ้น้องเลิฟ
เอสเชียวเพื่อน
เออปล่อย W
ไอ้เวทเวทใจเย็นเวทเวท
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิมันเต็มแล้วมันเต็มแล้วแล้วไม่ขึ้นไปมันไปไม่ได้ขึ้นไปโอเคขึ้นไปโอเคโอเคไปเซิร์ฟชิดขวาแล้วปล่อย W นะถ้าโดดไปแล้วเซิร์ฟปล่อย W
พี่เซิร์ฟกดสไลด์พี่กระโดดสไลด์
โอเคเซิร์ฟสายสายไปเออไปเออโอเคไปขึ้นมาดิมาดิ
อะไรครับขาสั้นขาสั้น
จะสั่นจริงตรงเนี้ย
มือกูแฉะมือกูแฉะหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่บิ๊กโอ้ย
ไอ้ใจ
ไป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 
ไอ้ใจดัน
กลางหัน
ไปทำไมเหลือแค่นี้
เงินยากด้วย
ทำไมเหลือแค่นี้
เชี่ยก็น่ากลัว
กูก็กลัวอะไร
เอ้า
อะไรอะไร
ลบหน่อยลบหน่อย
ไปเร็วไปเร็วรีบเดินรีบเดิน
จำได้จำได้จำได้น้อง
เหี้ยมันดูดป่ะพัดลมนี่มันดูด
ไอชา มึงไม่ไปก่อนนะ
ไปเร็ว
ชาเฮ้ยเอาเอาเอา
ไอ้ใครลุกไปแล้วอะเอ้าไอ้บ้าหัวเราะเขาไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ตีมีพาราชูทด้วยอ่ะโคตรเท่อะ
มาดีมันตายนี่หว่า
พี่พี่โอ้โห
ไปดิพวกมึงอ่ะไป
ตรงตรงนี้อ้ายไอ้เหี้ยใจหาย
โอ้ย
ไปตรง
comeback
ดีของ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 
ไอ้ตาย
ว่าลุงล่วง
ไอ้เหี้ยหัวใจกูสับ
เฮ้ยเหี้ยมาแวะพี่ล่ม
เต้นตุบตับตุบตับเลย
ไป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 เฮ้ยเฮ้ยพี่จะบอกเอ้ยเดี๋ยวค่อยค่อยเอาผ่านให้ถึงนะก่อนเดี๋ยวจะไปค่อยๆไปค่อยไปใครเซียนไปก่อนเลย มามามาใครเซียนไปเลย
ไปเลยแม่ไปเลย
ทางเนี้ยไอแวร์เซียนแล้วไปดิไปเวท
คิวสองร้อย
พี่ติพี่พี่ขึ้นได้ดิพี่
ไอเวกตัวโดนเลยเวท
เจ้ามันไหลอะมันไหลอะ
เดินมาเฉยเดินมาเฉย มันเป็นโรคกลัวความสูงเว้ย
ไอ้เหี้ยเต๋ เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยละไกลเกิน ห้ามโดดเหรอไปดูว่าดิเหี้ย โอเค ไม่กลางกลางร่มไม่ได้เดี๋ยวโดนใบเขาห้ามใช้ร่มครับ ใจบินเลยเคอุ้มไปอุ้มไปส่งด้วย thank you
อุ้มไม่ได้ลุง ผมเป็นหมอ
มึงก็ไอ้นี่ดิมึงก็ขึ้นรถดิ เออไปขับไปเลย
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน